หลังจากที่เราได้เห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็กระบวนการต่างๆ ในการทำเรื่อง ESG Integration ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกรณีศึกษากันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะยกมาทั้งหมด 2 เคสนะคะ เคสแรกนะคะเป็นเคสของบริษัท Advanced Info Service นะคะแล้วก็เคสที่ 2 จะเป็นเคสของทางเจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการทำงานในการขับเคลื่อนคำว่า ESG ในองค์กรของเขาเนี่ยค่ะเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ แต่ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่า materiality ของแต่ละบริษัทเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเมื่อเขารู้ materiality แล้วเนี่ยเขานำไปพัฒนาเป็นนโยบายกำหนดเป็นกลยุทธ์ และมีแผนการดำเนินงาน มีการวัดกับเรื่องของเป้าหมายที่วางเอาไว้ว่าเป็นยังไงบ้าง และข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกนำไปเปิดเผยสู่สาธารณะ ผ่านการรายงานข้อมูลของเขายังไงค่ะ Case Study ที่ 1 นะคะที่หยิบมาก็จะเป็นของบริษัท Advanced Info Service นะคะหรือจะขอเรียกย่อๆว่าเป็น Advanced นะคะ ก็เขาเป็นธุรกิจที่ให้บริการเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนาะเดิมก็ทำเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง วันนี้ก็จะมีบริการด้านเป็น B2B นะคะบริการลูกค้าองค์กร บริการดิจิทัลออกต่างๆ ออกมาเพิ่มมากขึ้น ซึ่ง Advanced นะคะเขาก็มีvision ในการที่จะมุ่งสู่การเป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะ ที่ได้รับการยอมรับสูงสุดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะกลยุทธ์ของเขานะคะก็เลยจะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีอัจฉริยะโดยสำคัญนะคะ ซึ่งในการประเมินนะคะแล้วก็วิเคราะห์เรื่อง material issues นะคะทาง Advanced นะคะเขาก็ไปวิเคราะห์มานะคะตามรูปด้านขวามือเลยค่ะว่าประเด็นอะไรนะที่มีส่วนสำคัญต่อ AS หรือ Advanced นะคะแล้วก็ประเด็นอะไรที่มีส่วนสำคัญต่อผู้มีส่วนได้เสีย ก็จะวิเคราะห์ออกมาได้ทั้งหมดเป็น material issues 7 เรื่องนะคะโดยที่แบ่งเป็นภายใต้ 3 กลยุทธ์สำคัญ อันที่ 1 คือขับเคลื่อนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจนะคะก็จะไปโฟกัสเรื่องนวัตกรรมดิจิทัลนะคะเรื่องของการปกป้องระบบสารสนเทศ แล้วก็คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าเรื่องของ Cyber Security แล้วก็ Data Privacy นะคะเรื่องที่ 3 คือเรื่องของการดูแลเรื่องของคน ในการที่จะขับเคลื่อนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ ส่วนเรื่องที่2นะคะก็คือการสร้างการเข้าถึงดิจิทัลให้กับทุกคนในสังคม ก็จะเป็น material ข้อ 4 กับข้อ 5 การสร้างคุณค่าให้สังคมนะคะแล้วก็ความเหมาะสมและความปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็สังคมออนไลน์ และประเด็นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของยืนหยัดเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะเป็น material issue ข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของการรับมือกับ climate change แล้วก็ material issue ข้อที่ 7 เรื่องการลดแล้วก็กำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะคะซึ่งเราไปดูในรายละเอียดกันค่ะว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมด้านดิจิทัลสำคัญ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เป็นความเสี่ยงนะคะโดยตรงเลยกับการทำธุรกิจของเขา เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยวันนี้เปลี่ยนแปลงไป การแข่งขันเนี่ยสูงมากในธุรกิจนี้นะคะแล้วก็ต้นทุนการทำธุรกิจก็สูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องสำคัญในเชิงความเสี่ยง ในขณะเดียวกันนะคะก็ถือเป็นประเด็นที่เป็นโอกาส สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว Advance ได้ด้วย ถ้าเขาทำเรื่องนี้ได้ดีนะคะสามารถที่จะเป็นแหล่งรายได้ใหม่ๆ ให้กับธุรกิจเขา ส่วนเรื่องของ Data Privacy กับเรื่องของ Cyber Security นะคะ วันนี้ มันเป็นประเด็นความเสี่ยงสำคัญมาก เพราะว่าเรื่องของ การโจมตีอาชญากรไซเบอร์ต่างๆ การมีเกณฑ์มีกฎหมายเรื่องข้อบังคับต่างๆ ที่เป็น compliance ออกมานะคะ ถ้าเขาไม่สามารถทำได้เนี่ยเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยนะคะ และขณะเดียวกันถ้าเขา manage มันได้ดีก็จะเป็นรายได้นะคะเป็นแหล่งรายได้ใหม่ แล้วก็สามารถที่จะได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าและผู้บริโภคนะคะ ส่วน material issues อันที่ 3 คือเรื่องของการดูแลคน เพราะเขาบอกว่า คนในแวดวง ที่เป็นธุรกิจ Service ด้าน Telco นะคะก็จะต้องมีทักษะความรู้ความสามารถนะคะที่สามารถที่จะตามทันเทคโนโลยีใหม่ๆ ถึงจะสามารถผลักดันทำให้ธุรกิจเติบโตได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีคนเก่งๆ มาทำงานในด้านนี้เนี่ยก็จะเพิ่มศักยภาพความสามารถในการแข่งขันให้กับตัวธุรกิจ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ material issue ในเรื่องของการสร้างคุณค่าให้สังคม เพราะเขาบอกว่าวันนี้ เวลาเราพูดโดยทั่วไปก็จะบอกว่าความเหลื่อมล้ำของคนในสังคม ในด้านเทคโนโลยีก็จะมีเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องของ การเข้าถึงสัญญาณบริการต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเขาทำได้ดีเนี่ยก็จะ สามารถที่จะขยายฐานลูกค้าในกลุ่มชุมชนได้เพิ่มมากขึ้น นะคะ ส่วนเรื่องของตัวความเหมาะสมและความปลอดภัยในการเข้าถึงสังคมออนไลน์และการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆ อันนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไม่บริหารจัดการให้ดีก็จะเป็นความเสี่ยงในเชิงของภัยคุกคามทางออนไลน์นะคะ หรือถ้าจัดการได้ดีเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็อยากอยู่กับแบรนด์นี้ยาวๆ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายใน part ของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะมี material issue เรื่องของ climate change วันนี้ทุกธุรกิจเนี่ยคงหนีไม่พ้นนะคะคำว่า climate change แล้วก็ net zero ต่างๆนะคะทาง Advance เองก็พยายามที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์นะคะมีแผนระยะยาวไว้แล้วนะคะ ในขณะที่ ถ้ามองว่ามันเป็นโอกาสก็คือถ้าเขาสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ดีเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าบริการ แล้วก็เพิ่มกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ให้กับธุรกิจได้ ส่วนสุดท้ายเรื่องของการกำจัดขยะนะคะ จริงๆเราก็จะได้ยินกันเยอะมากเลยว่าขยะไอทีเนี่ยเป็นขยะอันตรายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการให้ดีเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็เสื่อมเสียในเชิงของชื่อเสียง หรือก็ต้องเสียค่าปรับค่าชดเชยต่างๆ ส่วนในมุมโอกาสเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถที่จะลดการเกิดขยะต่างๆ แล้วสามารถเอาขึ้นมาเป็น เหมือนกับเป็นวัสดุหมุนเวียนนะคะนำกลับมาใช้เป็น upcycle เนี่ยมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องต้นทุนได้ดีมากเลย หลังจากที่ไปประเมินเป็นประเด็น material issues ต่างๆ แล้วนะคะ ทาง Advance นะคะเขาก็ไปออกเป็นนโยบายนะคะในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะออกมาเป็นนโยบายตามหน้าจอเลยค่ะนี่เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะแล้วก็กำหนดออกมาเป็นกลยุทธ์นะคะว่ากลยุทธ์หลักของเขามี 3 เรื่องก็คือขับเคลื่อนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจนะคะเรื่องของการ สร้างการเข้าถึงดิจิทัลให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะเรื่องของการยืนหยัดเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็มีการกำหนดเป็นเป้าหมายชัดเจนเลยนะคะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขาต้อง achieve หรือว่ามีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างนะคะตัวอย่างอย่างที่ใส่ในกรอบให้เห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายส่วนหนึ่งนะคะของเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมด้านดิจิทัลซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆกับการเติบโตของเขาเราจะเห็นว่าในรายงานนะคะเขาก็จะมีการเปิดเผยว่าจากเป้าที่วางเอาไว้เนี่ยวันนี้ผลการดำเนินงานของทางบริษัทเป็นยังไงบ้างนะคะกำลัง track ไปว่าแต่ละปีเนี่ยมีผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างเป้าหมายที่อยากจะไปในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่นะคะโดยที่มีการดำเนินงานยังไงบ้างก็จะมีรายละเอียดที่ทางบริษัทได้เปิดเผยเอาไว้อยู่ในรายงานค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นภาพสรุปนะคะเป็นภาพ fact sheet ที่สำคัญนะคะว่าในผลการดำเนินงานที่สำคัญสำหรับ Advance เนี่ยในเรื่องของตัว E S และ G เนี่ยตามแผน 3 กลยุทธ์เนี่ยค่ะเขาทำผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะมีการสรุปเป็นภาพรวมใหญ่ๆมีการวัดทั้งในเชิงของปริมาณทั้งในเชิงของคุณภาพของผลการดำเนินงานที่สำคัญเพื่อจะทำให้ stakeholders ของทาง Advance นะคะได้มีความเชื่อมั่นว่าการดำเนินงานเรื่องของ ESG เนี่ยบริษัทมีความจริงจังนะคะแล้วก็มุ่งมั่นทำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เห็นตัวเลขที่สรุปออกมาให้เห็นอยู่ในรายงานค่ะสำหรับในเคสที่2นะคะจะเป็นเคสของ CPF ค่ะหรือว่าเจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดนะคะหรือที่เราเรียกย่อๆก็คือ CPF นะคะทาง CPF นะคะมี vision นะคะที่บอกว่าจะเป็นครัวของโลกนะคะที่มีวัตถุประสงค์ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ผู้บริโภคทั่วโลกโดยเขามีธุรกิจหลักๆก็จะเป็นเรื่อง feed farm แล้วก็ food หรือธุรกิจอาหารสัตว์ธุรกิจเลี้ยงสัตว์แล้วก็ธุรกิจอาหารซึ่งสำหรับ CPF นะคะเขาได้ไปวิเคราะห์มานะคะว่าประเด็นอะไรคือประเด็นที่สำคัญด้านความยั่งยืนของเขาหรือว่า material issues นะคะก็จะวิเคราะห์ออกมาได้เป็น7ด้านสำคัญนะคะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานด้านความยั่งยืนก็จะเน้นที่ตัว G นะคะหรือการบริหารความเสี่ยงแล้วก็การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะเขาก็จะมีประเด็นสำคัญนะคะซอยย่อยออกมาเป็น3เรื่องมีการวัดด้วยว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยมีผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้เสียยังไงบ้างนะคะส่วนฝั่งที่2ก็จะเป็น part ของเศรษฐกิจนะคะก็จะไปโฟกัสกับเรื่องความมั่นคงทางอาหารก็จะมีประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนแยกย่อยลงไปนะคะในหลายๆเรื่องเลยนะคะตามที่เป็นสีแดงๆด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะส่วนฝั่งขวามือนะคะจะเป็นมิติทางด้านมุมมองทางด้านสังคมนะคะสังคมเนี่ยเขาก็จะมองโฟกัส2เรื่องหลักนะคะคือเรื่องของ สิทธิมนุษยชนกับเรื่องพนักงานแล้วก็ชุมชนก็จะซอยย่อยเป็นประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนเนี่ยในหลายๆประเด็นส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะมีประเด็นด้านเกี่ยวข้องกับเรื่อง climate change นะคะมีด้านของการดูแลทรัพยากรน้ำการดูแลเรื่องของ biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศนะคะก็จะมีประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนที่ย่อยลงไปอีกนะคะซึ่งในแต่ละประเด็นนะคะเขาก็จะมีการวิเคราะห์ระดับของผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้เสียแตกต่างกันไป และเมื่อเขารู้แล้วนะคะว่า material issues ของเขาคืออะไรนะคะ CPF ก็จะไปพัฒนาเรื่องของนโยบายออกมานะคะแล้วก็สื่อสารให้กับ stakeholders ของเขาทราบนะคะซึ่งอย่างตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยก็เอามาจากทางเว็บไซต์ของทางบริษัท ซึ่งกลยุทธ์ของทาง CPF นะคะเขาก็จะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการขับเคลื่อนเพื่อความยั่งยืนนะคะก็จะประกอบไปด้วยอาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน ดินน้ำป่าคงอยู่ค่ะ ก็จะซอยย่อยไปเป็นประเด็นสำคัญต่างๆ อย่างที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึงไปแล้วนะคะแล้วเราหยิบยกมาสักหนึ่งประเด็น คือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะเขาก็จะบอกว่าเขาจะโฟกัสเรื่องของการตลาดอย่างมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็การดูเรื่องของฉลากผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าการมีฉลากผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนเป็นการสื่อสารกับผู้บริโภคให้รู้ว่าอาหารที่ท่านกำลังจะมาเลือกซื้อเนี่ย มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะแล้วก็มีแหล่งที่มาอย่างไรบ้างนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆ คือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาค่ะ เพราะว่า Food Tech นะคะกำลังมาแรง แล้วก็มองว่าสิ่งที่ธุรกิจที่ทำเรื่องของอาหารเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเนี่ยเพราะว่าจะมองใน 2 มุม มุมหนึ่งคือการสามารถที่จะพัฒนาสินค้าและบริการใหม่ๆ ออกมาให้กับผู้บริโภค ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะต่อยอด แล้วก็ทำให้การทำ กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมีความ efficient มากยิ่งขึ้นนะคะอย่างใน part แรกนะคะที่สำคัญมากๆเลย คือการพัฒนาสินค้าบริการใหม่ๆ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะที่เน้นเรื่องของโซเดียมลดลงนะคะแล้วก็ไขมันอิ่มตัวลดลง เพื่อที่จะตอบโจทย์กับเทรนด์ผู้บริโภคที่วันนี้มีความ concern หรือมีความเป็นห่วงกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะและอย่างตัวอย่างที่ยกไปนะคะในรายงานของทาง CPF นะคะก็จะมีการรายงานผลการดำเนินงานนะคะแล้วก็เปรียบเทียบ ตัวผลการดำเนินงานเขากับเป้าหมายที่วางเอาไว้ด้วย ว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยบริษัทสามารถดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามารถบรรลุเป้าที่วางเอาไว้หรือเปล่านะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ ในหน้าจอเนี่ยค่ะก็จะใส่กรอบของตัวอย่างเรื่องของ จำนวนผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อสุขภาพที่ดี และมีคุณค่าทางโภชนาการที่มากขึ้น อย่างที่เมื่อสักครู่พูดไปแล้วว่าจะตอบโจทย์เทรนด์ของผู้บริโภคที่วันนี้ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะคะ อย่างประเด็นเนี้ยก็ต้องถือว่าเขามีความก้าวหน้าค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยคือปี 2573 แต่วันนี้บรรลุผลไปได้ค่อนข้างมากแล้วนะคะ ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นประเด็นอื่นๆนะคะ อันนี้ที่ยกขึ้นมาให้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน พนักงานและชุมชน เรื่อง climate change นะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของโมดูลที่ 2 ส่วนแรกค่ะ ก็หวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะคะจะได้รับ Key Takeaways หลักๆนะคะ มี 3 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือ ESG Integration วันนี้เป็นเรื่องเดียวกันกับการจัดการธุรกิจ เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์องค์กรไปแล้วนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่แยกออกไปต่างหากเหมือนอย่างแต่ก่อนอีกแล้วนะคะ แล้วก็การทำเรื่อง ESG Integration ให้ดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สร้างโอกาสในการที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวนะคะและเรื่อง ESG เป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ละคนก็จะมีบทบาทมีหน้าที่และความรับผิดชอบแตกต่างกันไป แต่การดำเนินงานเรื่องของ ESG การขับเคลื่อนเรื่อง ESG เนี่ยจะเดินหน้าไปไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ได้ช่วยกันนะคะ และสุดท้ายก็คือประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนเนี่ยแต่ละธุรกิจก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าประเด็นปัจจัยความเสี่ยงโอกาสนะคะแล้วก็ Impact ของแต่ละประเด็นที่มีต่อธุรกิจ แล้วก็แต่ละธุรกิจที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ซึ่งในการทำงานเรื่องของตัว ESG Integration เนี่ยก็จะมีstep ทั้งหมด 6 step นะคะตั้งแต่การสร้าง buy in นะคะการค้นหาว่าอะไรคือประเด็นด้าน ความยั่งยืนที่สำคัญที่สุดขององค์กรเรา แล้วก็ไปจนถึงเรื่องของการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ แล้วก็การลงมือปฏิบัติ และสุดท้ายคือเรื่องของการนำข้อมูลเหล่านั้นไปเปิดเผยสู่สาธารณะค่ะ